ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ วันเป็นวัน เสาร์นะครับที่ ยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้เป็นวันพระด้วยนะครับ ก็เจ้าหนอนสีเขียวนะครับที่ ทำคลิปกันมาเป็น EP ที่ สิบ นะครับที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้เป็น EP ที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็กลายเป็นหนอน เอ้ยไม่ใช่หนอน ดักแด้ ตัวออก คล้ำนะครับ เนี่ย แล้วก็มี อาวุธที่แหลมคมนะฮะ แตะไม่ได้นะครับ เขาจะคล้ำขึ้นเรื่อยๆนะครับ จับใส่ในมือเจ็บไหมเนี่ย คล้ำกว่าเดิมนะ ไม่รู้ตรงไหนตาตรงไหน จมูก <laughs> เนี่ยจะแทงผมแล้วนะฮะเห็นไหม จะมีอาวุธ สามารถทิ่มแทงได้นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ พบเจอตอนนั้นประมาณวันที่ หกที่เจ็ดนะครับ เขาว่า เจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นผีเสื้อเต็มตัวเนี่ย น่าประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่านะครับ ยี่สิบ กว่าวันประมาณ ยี่สิบหก วันนะครับ วงจรชีวิตของเขานะครับ วันนี้ก็ คลิปสั้นๆนะครับ คือมันไม่รู้จะ บอกยังไงนะครับว่า เป็นตัวยังอะไรยังไงนะครับ มองยังไงไม่ มันเป็นอย่างนี้นะครับมัน คือช่วงนี้เขาจะไม่กินอาหารอะไรเลยนะครับ อยู่ที่แห้งนะครับ ในชื้นไม่ได้นะครับ เราต้องระวังมดนะครับ เพราะเคย เลี้ยงมาแล้วก็โดนมดกัดนะครับ มดกัดแล้วก็ทำให้เขา ปีกเสียนะครับ บินไม่ได้นะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ